แล้วแต่คนถนัดนะครับ
โอเคงั้นเรา M4 มา
กดได้เลยนะผมพร้อมละ
เอาผมเป็นหัวตี้แล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวแบบเช็คของแต่งกัน เดี๋ยวเอาเลเซอร์ออกซะ ยิบมือ เย่ ลุยเดี๋ยวคุณโจ๊กเป็นหัว <laughs> คุณโจ๊กเป็นหัว
เอาเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ผมไม่ใช่หัว คุณป๊อปนั่นแหละเป็นหัว
อ้าวเหรอไอ้ยผมกดสตาร์ทไม่ได้อะถ้างั้น
สตาร์ทได้ดิ
เออผมเป็นหัวจริงด้วยวะ อ่ะเอาไปเลย เรียบร้อย กดเลยครับ Engineer เหมือนเดิม ยายรู้ชอบระเบิดรถถังเล่น
มันต้องมีคนคอยเล่น support ไม่งั้นไม่มีใครเติมกระสุนให้
เอน จิเนียร์ไม่ต้อง engineer ก็กระสุนเยอะเหมือนกัน
แต่มันก็มีวันหมดไง
อ๋อยกกล่องกระสุนนั่นเหรอ
เออ
อือฮึ ผมใช้ไม่เคยหมดคลังเลยมันตายก่อน
เก็บกระเป๋าแน่เลยด่านนี้
รู้ได้อย่างไร โอ้โหโจ๊กเด่นกว่าเพื่อนเลย ขาวจั๊วะ
เดี๋ยววิ่งล่อให้ วิ่งไปก็ร้องไปนะกระตากกระตากกระตาก ไกลมากเลย
<laughs> กระตากระตา คุณโจ๊กก็ stream เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ เมื่อวาน stream ให้ลูกดูคนเดียว
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้กลับบ้านน่าจะได้เล่นด้วยกันอยู่
เกมเนี้ยเหรอ
อืม
อ๋อพอในโน้ตบุ๊กเล่นได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่โน้ตบุ๊กผมเล่นได้ ปรับ low หมดเลยอะ
เออผมก็ปรับ low นะโน้ตบุ๊กเอ้ย ขนาดนี้ผมยังปรับ
Listen, get in there and grind it out.
low เลย PC อ่ะ
We won't have time for detailed briefs.
อ๋อ PC ผม กด ultra เลย
Orders will come in hot.
ผมได้ frame rate เยอะดิ
Listen up. Do whatever it takes to retrieve data drives and get them to the exfil point.
เก็บชิปเห รอ
That intel is critical.
แบบชีพ
ไม่เก็บไว้ย <laughs> ลาอย่างเดียว
ยิงครับ ใช่เพราะมันก็แต้มเท่ากัน ไป
มาแล้วมาแล้วเสียงรถ
แต่งรถอยู่ข้างนอก อ๋อเพื่อนได้ชิปแล้วนี่หว่า ชั้นสองมีแน่ เพื่อนส่งชิป เพื่อนมาเร็ว วิ่งมาดิ มึงมีชิปก็ไปฟ้องส่งดิเฮ้ย
Data drives up for grabs. Secure them so I can pull them out.
เก็บสอง เก็บสองข้างล่างที่ผมหนึ่งตี้ โอ้โหเฮ้ย
ได้หนึ่งได้หนึ่ง เอาไปช่วย
Hey, look at me. Stay with me.
เอาเล่นทำไมตรงนี้
ชิปมันหล่นชิปมันหล่นอ่ะเก็บเลย ชิปหล่นอยู่ข้างหน้า
Objective marked.
กระสุนมาจากไหนวะ เก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเก็บละไปไปชั้นสองส่งชั้นสอง โอ้ย ยิงก่อนยิงก่อนมาสองตัวนะมาสองตัว เอาคุณโจ้เป็นหมอเหรอ
ใช่ใช่
ติดเดี๋ยวติดเดี๋ยวปืนเลยผมติดเดี๋ยว ปืนเลย
Hey, look at me. You stay with me.
กดเลขสาม
Let's move.
โอ้โห ขอบคุณครับ
เฮ้ยอะไรวะ
โจ้ไม่เอาที่ชุบมาเหรอ
ไม่เอามาแต่ว่าสลับไม่ทัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยไหนอีกวะ
มันอยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันได
โอ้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  รถข้างหน้าข้างหลังเลย เดี๋ยว ได้ที่แล้วนะขึ้นชั้นสอง โอ้โหมันดักรอตรงบันได คุณโจ๊กฝั่งบันไดฝั่งนู้น นั่นแหละตรงเสานั่นแหละ
ได้ยินเสียงเท้าแล้วมันอยู่ตรงไหนวะ
ตายไหม
I got you. I got you. Let's move.
โอ้ยเชี่ยหลบอยู่นี่ ว่าอยู่แม่งได้ยินเสียงเท้า
อยู่ไหน
หลบอยู่หลังเสาตรงหัวบันไดอะ
เอ้ย เดี๋ยว รู้ได้ไงอยู่ตรงนี้ เฮ้ยแปลกแล้ว โผล่มาปุ๊บยิงเลยผมสายย่องขึ้นมา
มันเห็นเราอยู่ก่อนแล้ว
ขึ้นบันไดอะนะ
เออตรงหัวบันไดอะ
บนนู่นแล้ว
มันอยู่ตรงหัวบันไดเลยอยู่ข้างล่างแอบอยู่ตรงเสาอะแม่งโคตรเนียนอะ ผมว่าอยู่ผมได้ยินเสียงเท้า
โอ้โหมันได้ปืนกลกลลิง ฟังเสียงดิ ปืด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 อะ
เออ
เอาไหนมาวะ โจ๊กเราจะแพ้นะเนี่ยต้องไป ยิงไม่ก็ทำภารกิจ
Marking mission objective.
โอ้โหมีสองตัว โอ้โห ไอเราก็เห็นอยู่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งเนียน อยู่ในเงานะ หยุดส่งโดนมีสามตัวคุณโจ๊ก
แป๊บหนึ่ง
เอาไปที่อื่นก็ได้วะ โอ้ย
ผมใส่ชุ
มันเอาชิปล่อไปข้างบนอ่ะ
ดขาวอยู่ในเงามืดมันยังมองไม่เห็นนะคิดดูเลย
Get over to that waypoint.
Hey, your squad's combat effective. Not long to go now. Dig deep and close it out.
ใครยิง แพ้ยับแพ้ยับ วิ่งมาแล้ว
โอ้มันกันไว้ไม่ให้ไปส่งโดรนไอ้เหี้ย
ใช่มันกันไว้ ทั้งตี้เลยข้างบนนั่นแหละ
You're out, and your squad's done for.
อุตส่าห์ เก็บมาได้ 3 อัน
Better luck next time.
รถมันดักป้วนหมดอะ ตอนขึ้นไปอะ
ใช้ scope thermal แล้ว ยังดีหน่อย
มองเห็นเนี่ย
เห็นมันถ้ามันอยู่ตามพุ่มอ่ะเห็นเลยอ่ะ
อืม อีตัวละครมันเนียนนะ อยู่พุ่มอยู่นิ่งๆในเงาโอ้โหมองยากมากเลย มองผ่านๆมองไม่ออกเลยว่าเป็นคน มองทะลุควันได้ไหมเธอมอ
ไม่น่าได้แต่ถ้าควันจางๆอ่ะได้
อ๋อ
ถ้าอยู่ในควัน
Listen up.
มันน่าจะ เห็นเป็นปิงอ่ะ
Act fast, act smart. Mission briefs incoming.
ก็ยังดี
Push up on your objective. The longer you can hold and defend the zone, the better off you'll be.
ยึดจุด ยึดโซนได้หนึ่งฆ่าได้หนึ่ง งั้นก็ฆ่าแล้วกัน
อย่าไปเจอไอ้ด่านรถถังแล้วกัน
<laughs> ไม่โดนนะ สองจุดเอาไหนดี
มาแล้วมาแล้วซ้ายมือ
อุ้ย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 
ก่อแตกก่อแตก
อุ้ยอุ้ยโอ้โห รถถัง ระเบิด ไม่ระเบิด เรียบร้อยระเบิด โอ้ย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 
อยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์
แป๊บนึงรีเลียดก่อน
sniper ไกล
Key area is nearly secured.
ยิงให้อยู่ sniper
Make sure to hold on to it.
ๆซ้ายมือซ้ายมือข้างหลังยิงเพื่อนล้มอยู่
โอเคยึดจุดอยู่ยึดจุดอยู่ sniper ไกลร่วงเลยใช่ไหม
ไม่เห็นแล้วนะ ยังอยู่ยังอยู่
นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่
ก่อแตกก่อแตกโอ้โหไอ้เหี้ยกูหมอบแล้วนะ
ปั๊มเกาะปั๊มเกาะ
Location is secure.
Hang in there. That's it. Stay with me.
โอ้ยอยากได้สกาจังเว้ยระยะนี้
ย้ายจุดย้ายจุด
ปืน M4 แม่งดีดเกิน
ย้ายจุดย้ายจุดไป
โอ้ แย่เลย ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวตามไป
Move to that location! I need a pickup over here.
ไปจุดไหน ไปนู่นใช่ไหม
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าตีหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
ก่อแตกก่อแตกอยู่ข้างหน้า